สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนวันนี้อิ๋วมีรองพื้นที่อิ๋วประทับใจมากๆนะคะ มาให้ดูนะคะ นั่นก็คือเจ้ารองพื้น Air Coverage ตัวนี้นะคะ วันนี้อิ๋วได้ใช้รองพื้นตัวนี้นะคะ แต่งหน้านะคะในลุคที่แบบว่าใสๆนะคะ เป็น everyday look ได้เลยนะคะ แล้วเจ้ารองพื้นรุ่นเนี้ยคือเนื้อเขาจะเป็นเนื้อครีมในตลับนะคะ มีความเป็น matte แล้วก็มีความชุ่มชื้นอยู่ในตัวนะคะ แถมยังบำรุงผิวทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นได้ทั้งวันนะคะ แล้วยังคุมมันได้อีกนะคะ รองพื้นที่บำรุงผิวแบบนี้นะคะ ก็ผสมกันแดดเข้าไปอีกนะคะ เรียกว่าเป็นรองพื้นที่เหมาะกับสาวยุคใหม่มากๆเลยนะคะ อิ๋วใช้รองพื้นรุ่นนี้ทุกวัน เรียกว่าใช้ติดมือแล้วก็เวลาทาไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ารองพื้นเขาซึมเข้าหน้าแล้วก็เขาเข้ากับผิวได้เร็วมากๆค่ะนะคะ รองพื้นรุ่นนี้จะโชว์ผิวสวยเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่หนาไม่เยิ้มไม่เทาระหว่างวันแน่นอนไม่ drop ด้วยค่ะ confirm เลยนะคะ ถ้าใครอยากสวยในลุคเบาๆ ผิวสวยแบบธรรมชาตินะคะ อิ๋วแนะนำเจ้ารองพื้น Air Coverage รุ่นนี้ค่ะ ส่วนอิ๋วใช้เบอร์อะไรนะคะ วันนี้ใช้เบอร์ 2สำหรับผิว 2 สีนะคะ Natural Beige ก็จะเป็นสีที่ตรงกับสีผิวอิ๋วจริงๆนะคะ ถ้าใครที่มีสีผิวที่แตกต่างกันออกมา เขามีให้เลือกกันทั้งหมด ถึง 4 เบอร์ด้วยกันนะคะ มีขาวชมพู ผิวขาวเหลือง ผิว 2 สี แล้วก็ผิวสีเข้มนั่นเองนะคะ ลองไปเลือกใช้ดูนะคะ รับรองว่าทุกคนต้องทึ่งในส่วนของคุณภาพรองพื้นรุ่นนี้แน่นอนค่ะ อิ๋วไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ